ก็ไม่กลัว
เดี๋ยวมันก็รู้ใครจะอยู่ใครจะไป
ชักเสือชักเสือจริงไงสมัย
นี่ร้องดีๆนะถีบหน้าเลย ร้องดีๆ
เขาชอบไม่ไหวบอกให้เล่นไม่ไหวแล้วไม่ไหวอ่ะ
แกจะให้พวกข้าขี่มอเตอร์ไซค์เล่นเลยไหมเล่า ทนดูอยู่มันจนได้จนดึกขนาดนี้จะให้เอาไว้ไปถึงไหนเล่า เดี๋ยวก็แป๊บนึงเดี๋ยวก็เลิกแล้ว
ไอ้รอบนึง
ทำท่าจะห่วงเมียซะบ้างแกเนี่ย
ด่ามันแม่ ชอบเสือชอบสาวจริงนายยอไม่สั้น
โอ้โห ใครยาวใครสั้นบ้างวะ
แล้วแต่
แม่เขาว่ายาวเขาว่ากูสั้น ว่าไอ้นั่นจุ๊จู
ดูหุ่นก็รู้
อีน้อย
ว่ามา ลืมก่อนไง
ไม่เริ่ม
ไม่ลืมแล้วมันมองหน้ากูทำไม
ชอบเสือชอบสาวจริงนายยอไม่สั้นประเดี๋ยวแม่ด่าเจ็ดวันแล้วก็ไม่สั้น
โอ้โห มึงร้องเป็นคอนเสิร์ตเลยเนาะ มึงร้องเป็นคอนเสิร์ตไดเอนโดฟินเลย อีทิป คุมเสียงตัวเองไม่อยู่แล้วมั้ง
ตีกูทำไมเนี่ย
มึงร้องอะไรเนี่ย
ถ้ากูโมโหแล้วกูจะเปลี่ยนเสียง
โมโหโมโหได้ทำเสียงสูง
อ๋อ
ร้องดี
ชอบเสือกชอบสาวจริงนายยาวไม่สั้นประเดี๋ยวแม่ด่าเจ็ดวันไม่ สั้น
ๆด่ามา
จะนั่งกอดเข่าตั้งแต่เช้ายันค่ำคำด่าแต่ละคำเขินขวย พวกไล่ยศสักละกูไม่อยากจะสนสัญชาติไอ้คนเฮงซวย
โอ้โห
เดี๋ยวเจอกูเอง
มึงก่อน
อ้าว กูนึกทำท่ามึงจะร้อง
กูตั้งท่าให้มึง
อ่าดีทีเหลว
กูตั้งท่าให้มึงก่อนไอ้หลัด เดี๋ยวมึงเจอไอ้ดำ ดอทคอม กูเนี่ย
เรื่องนาไม่ซ้ำ อย่าทำเป็นรื่น ไอ้รัฐก็ขึ้นเจ็ดคืนไม่ลง
มึงโดนท่าลูกสาวกูยืนมึงก็ลูกกูกินแหลกแล้ว
เป็นไงมีฮื้อด้วย
มึงนี่เป็นเทวดาเอากระเบื้องขึ้นโบสถ์ได้ขึ้นเจ็ดวันเจ็ดคืนไม่ลงเนี่ย
ไม่ใช่เว้ย
เป็นไงปรบมือครับปรบมือให้ฟลอยด์เมย์เวทเธอร์จูเนียร์หน่อย เป็นไง เร็วเดี๋ยวจะขึ้นชกกับปาเกียวแล้ว
ไม่ใช่
เรื่องด่าไม่ซ้ำนะอย่าทำเป็นรื่นไอ้ราดก็ขึ้นเจ็ดคืนไม่ลง
เอาแล้ว
เรื่องด่ายอมแพ้ แม่ป่ากระพงไม่สู้หลอกนานกองเฉาโกย
ว่ากูจัง
แม้มึงขึ้นก็คล่อง
ทำไม
แม้มึงลงก็คล่อง
ทำไม
ปากเหมือนนักกระพองปัง
แหม
โอ้โห โอ้ยหลัดลิ้นมึงยอดลิ้นมึงนี่สุดยอดจริงๆว่ะ
มากันเป็นฝูง
ทำไม
ยุ่งกันเป็นฝอยไอ้พวกปากหอยกวนหู
โอ้โห
โอ้มันด่าพวกเราปากหอย
ไม่ต้องกลัวไอ้เท่า
ไม่ต้องกลัวอย่าไปยอมแพ้
เออ
ไก่แค่นี้
มากันเป็นฝูงยุ่งกันเป็นฝอยแม่ไอ้พวกปากหอยกวนหู เก่งจริงวิ่งมา ไอ้หมาหมู จะตบให้โยหูย้วย ไอ้เดี๋ยวจะตะปบอะตบด้วยตะปิ้งอะเดี๋ยวจะตะปบตบด้วยตะปิ้ง
มึงตั้งใจดูเลยนะ
ให้พวกมึงวิ่งหัวช่วยหัว
เพลินดีวะ
โอ้โห
ช่วย
ดูเอวมันก็พอใจเหมือนกันจัดไป
กลับบ้านเฮ้ย
เฮ้ย
ยอมเพราะว่า
มึงจะยอมได้ไงวะ
โอ้โหมันเสียงรุนแรงกันเหลือเกิน
ไม่ได้มึงต้องสู้เขา
อันนี้แค่ขั้นต้นขั้นต้น
ให้ยืนฟังอยู่นาน
ใครอะ
พระชักอะไร ทำไม
มึงเป็นไร
ทำไม
มึงจะ
ตั้งท่า
ทำเป็นเฮียละกายตึกเลย
ตั้งท่าตั้งท่าถ้าปบเหยื่อ
โอ้โห กลัวตายอะ
ยืนฟังอยู่นานชักรำคาญจริงหนอ ขอดาวหน้าตลกรูปหล่อร้องหน่อย
นี่
มึงจะสะดุดกูกูสะดุดมึงสะกิดกูทำไม ขำกันจังกระตังไม่ค่อยขวากัน ไม่ค่อยจะอืดเหลือเกินไม่ค่อยกระเตื้องเลยว่ะ ยุคไม่ค่อยขึ้นด้วยเดี๋ยวกลับบ้านไปพรุ่งนี้โอ้โหมึงเอ้ยแซดเลยเหอะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อคืนเมื่อคืนนี้ดูลิเกมาเล่นดีจังว่ากระตังกูอยู่ครบ ไม่ได้ให้ใครเลย ไก่ยงไก่ย่างไปซื้อกินกันเลย วัดไม่มีข้าวตะบุกลิเกเลย ยืนฟังอยู่นานชักรำคาญจริงหนอขอดาวตลกรูปหล่อ ร้องหน่อย ก็ดูเซลุงป้านางตาปล่อยปล่อยอย่าให้เขาคอยเขินคุย
ยังไม่ทันถอนเดี๋ยวมึงจะอ่อนละถ้วย
เออ อ่า
กูไม่กลัวมึงหรอกอีถ้วยกะทิ
ว่าซะใส่เนาะ
มีมีน้ำแดง
ไม่มีลายเลยสักเส้นกูแอบเห็นละสิ
เออ
ระวังถ้วยกะปิมึงจะป่วย
ควงหน่อยควงหน่อย
บอกกับอีผี
เออ
ถ้ามึงตบกูผิด
ควงไปเรื่อยๆ
บอกกับอีผีถ้ามึงตบกูผิด
ตายหน่อย
อ่ะ
เฮ้ย เยอะ
ถนัดจังเลยนะมึงเนี่ย
กูแค่ให้ควงเฉยๆไม่ต้องถึงกับชักว่าวหรอก ไอ้ทำเสียงให้ก็จะเสร็จไม่เสร็จ
ไอ้บ้า มึงพูดแล้วมึงเนี่ย
หนำหลวงไปหนำหลวงมาไปหนำ
อ๋อ
เอาควงใหม่ที่เล่า
หลวงมา
บอกกับอีผีถ้า
เออ
ตบกูผิด
สุดซอย
เอาเอาเอา
อีนี่นี่จริงๆเลยเด็กสร้างกูกำลังทำผลงานอยู่
สร้างเรื่องสร้างราวอะสิ
บอกกับอีผี
อ่ะเป็นไง
ถ้าตบกูผิด
ทุกสถานที่
เดี๋ยวจะทัดเสียให้มิดหมัดมวย
เออ
แหม
เด็กสร้างเด็กสร้างเอ้ย
ลงเสียงต่ำอย่างวะ
เขาบอกเขา
มันสูง
ไม่ต้อง ไม่ต้องแล้วมึงอะมึงไม่ต้อง
อีแรงนี้
น่าเกลียด
อีปีนี้ไม่ค่อยไหวแล้วว่ะ
หายไปทั้งพลันเลยแม่ขา
แรงนี้ชักเริ่มเสียวซี่โครงแล้วว่ะ
ทำไมลูกมายืนทางนี้ลูก
คุณนึกว่าใครมาเขย่าลูกคางเขานี่
อะไรนั่งลงนั่งลงอะไรลูกทำไมแม่ขา
มาปรึกษากันแล้ว
หนูอะทำอะไรทำอะไร
รวมพลคนตอนแหล
เอ๊ะ
ทำไมลูกทำไมทำไมทำไม
ทำไปทำมาเนี่ยเราสองคนนี่จะเถียงไม่ทันมันนะคะแม่ตอนแรกนะก็ทำท่าว่าจะเถียงสู้มันได้ไปไปมามาเนี่ยเราสองคนนี่ปากไม่เก่งเลยนะคะพูดไม่ทันเถียงไม่ทันมันเลยทำท่าทำท่าเราสองคนจะแพ้นะคะคุณแม่คะเอายังไงกันดีคะเนี่ยเราสองคนเนี่ยจะตั้งหลักหรือจะสู้ต่อดีคะคุณแม่คะเอายังไงกันดีคะ
เออแล้วแก
แม่ แม่ลุกก่อน
อีนี่ลูกชอบแกงสามชาติส่วนแม่ชอบคาราบาว กลับบ้านไปแม่แม่อับปีส่วนลูกจังไร
คุณแม่คะ เราจะเอายังไงกันดีคะ
เอาอย่างนี้ลูกหนู
เอายังไง
ถ้าหากว่าเรายอมแพ้มันเนี้ยเสียเชิงหมดเลยลูก
ก็ใช่อะสิคะคุณแม่
ลูกหนูมีวิธีอะไรบ้างล่ะลูก
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะคุณแม่
เอาละกันเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ยกหน้าที่นี้ให้หนูเพราะตอนนี้หนูตอแหลเก่งกว่าแม่
ให้ ชมใช่ไหมนะ
เออชมลูกไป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 
ลูกชอบแกงสามชา อีแม่ชอบคาราบาว
ร้องก็ไม่เข้าหูเลยเนาะมึงอะ
มาแล้ว
โอ้ยนั่นนอน
มึงระวังหลังจะหักนะเนี่ย
ไอ้เรา
แล้วถ้าหลังหักแล้วผัวเผินหนีเลยนะไม่ทิ้งไม่ไม่เลี้ยงเลยนะ
มึงอะ
กูไปแล้ว
มึงทิ้งกูเลย
เอาถ้าพิการกูไม่อยู่ด้วยแล้ว หาย จะมาเลี้ยงเมียพิการอยู่แล้ว
มึงจริงอะมึงจะทิ้งกูจริงอะ
เมียแก่ก็กำเกินทุกวันเนี่ย หาจะมาเลี้ยงเมียแก่พิการอีก
ก็มึงรู้แล้วมึงจะเอาว่าเป็นเมียใหม่
อ่ะ
เอาเมียแล้วกูหวังทกส
แล้วตั้งแต่อยู่กับมึงมากูไอสักแอ๊กเว้ย
แม่งไม่อายสักแก๊กเลย
แล้วมึงอะ
กูตับจะแข็งอยู่แล้ว
ใช้เวลาล้อเล่นของพวกมึงไปเนี่ย
ใช่
ไอ้ลาไอ้แหลมไอ้หลัดอีไร
ว่าไงเลลา
แหมเถียง วันนี้นะกูสองคนแม่ลูกไม่มีเวลาที่จะมาต่อรอต่อเถียงกับพวกมึงเพราะว่ากูสองคนแม่ลูกนั้นมีธุระ
รอเรือเป็นรอเรือ
อะลิเกก็ต้องพูดอักขระสิรอเรือก็เป็นรอเรือรอริงก็เป็นรอริง
แล้วลูกหนูพูดพูดเออเร็วเร็ว
แล้วรอลิงทำไมต้องลิ้นอ่อนด้วยล่ะ
ก็ริงมันนั่งอยู่ในเรือ วันนี้กูสองคนแม่ลูกจะไปธุระเพราะฉะนั้นแล้วกูไม่ได้แพ้นะเพราะฉะนั้นแล้วพรุ่งนี้ตอนสามโมงเช้าค่อยมาสู้กันใหม่ค่อยมาด่ากันใหม่หากแม้ว่าพรุ่งนี้สามโมงเช้ากูสองคนแม่ลูกยังไม่มากรรมการวัดหรือเจ้าอาวาสลงมาบิณฑบาตมึงด่าก็เข้าไปได้ก่อนเลยนะ
มันอุดหู
กูเสียงไม่ดังขนาดนั้นมั้ง
มึงไม่ดังหรอกแต่มึงแหลม
มึง
ไปค่ะคุณแม่
มึงหมดธุระยังหมดธุระหรือยังไปอีเดือนเพนอำนวยพรพาจินตลาภูล่าไป
มึงจะบ้าไง
ไป อ่ะสวนกันแล้วใช่ไหมไม่สามัคคีกันแล้วเฮ้ยคนละรูแล้ว เฮ้ย ดูสิ